TMB เชิญชวนผู้บริโภคให้มาเห็นความสำคัญของทุกค่าธรรมเนียม ที่ต้องจ่ายไปในแต่ละเดือน เพียงกรอกข้อมูลในคูปอง ว่าคุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการโอน จ่าย ถอนเท่าไหร่ เพื่อมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการ ขยำค่าธรรมเนียมลุ้นรับทอง กับกิจกรรม ขยำฟรีมีแจกทอง เพียงกรอกข้อมูลแล้วหย่อนคูปองณจุดรับคูปองทั่วประเทศ ลุ้นรับทองหนัก หนึ่งร้อย บาท และมาร่วมสนุกณจุดกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นมากมาย มาร่วมกันหยุดจ่ายค่าธรรมเนียมกันเถอะครับ
ผู้โชคดีของเราขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะสำหรับท่านไหนบอกเจอเจอกับกิจกรรมของเราบน บี ที เอส อย่าลืมทักทายกันได้
วันนี้ ที เอ็ม บี มาทำกิจกรรมดีๆแก่ลูกค้านะคะ เป็นกิจกรรมขยำฟรีมีแจกทองนะคะ เพียงเขียนชื่อที่อยู่นะคะ แล้วก็บอกว่าค่าธรรมเนียมทุกวันนี้ที่ต้องจ่ายอยู่เนี่ยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ส่งชิ้นส่วนได้นะคะ เราจะมีการแจกทองประจำวันนะคะ แล้วก็หลังจากจบแคมเปญภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายน เราจะมีการจับรางวัลใหญ่ก็คือทอง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ไม่จะเป็นลูกค้า ที เอ็ม บี นะคะ เป็นลูกค้าของธนาคารไหนก็ได้ก็สามารถร่วมโปรแกรมนี้ได้